สวัสดีครับ สวัสดีครับ ผมหมัดเพชรยนต์ครับ สวัสดี FC ทุกท่านเลยนะครับ สวัสดีท่านผู้ชมผู้ติดตามนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมก็อยู่กับตัว Toyota Revo 2.4 นะครับ ตัวนี้เป็นตัว 2.4J ปี 2019 นะครับ ไมล์50,000 นะครับ ไมล์50,000 ราคา 529,000 บาทนะครับ มากับตัวโฉมนะครับ ตัวสูงนะครับ เป็นตัวสูงแคปนะครับสำหรับ Toyota Revo คันนี้นะครับ ก็จะได้เป็นตัวโฉมนะครับ หน้าหล่อแล้วนะครับ พร้อมกับชุดแต่งนะครับ พร้อมกับชุดแต่งนะครับ ในส่วนของตัวซุ้มล้อนะครับ ได้มีโป่งล้อมาให้ด้วยนะครับ ได้เป็นยางปี 2019 นะครับ ล้อแม็กขนาด 17 นิ้วนะครับ แท้เดิมโรงงานนะครับสำหรับนะครับใครที่หาอยู่นะครับรถกระบะนะครับ Toyota Hilux Revo นะครับโฉมหน้าหล่อคันนี้นะครับติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมเข้ามาได้เลย 082 นะครับ 510 4405 นะครับ ในส่วนของรายละเอียดต่างๆนะครับของ Toyota Revo นะครับปี 2019 คันนี้นะครับมีอะไรบ้างนะครับ ในส่วนของตัวไฟหน้านะครับ ได้เป็นไฟหน้าฝั่งซ้ายขวานะครับ ไฟหน้าแท้เดิมโรงงานมาพร้อมกับไฟตัดหมอกนะครับ สภาพใสๆกิ๊บๆเลยนะครับ ในส่วนของกระจังหน้านะครับ ก็จะได้เป็นตัวโฉมหน้าหล่อนะครับ พร้อมกับชุดแต่งนะครับ ตัดด้วยนะครับ สีแดงนะครับ นี่เลยสีแดงช่องดักลมกว้างๆนะครับ นี่เลยนะครับ ในส่วนของไฟหน้าฝั่งนะครับ ด้านขวานะครับ ไฟหน้าเดิมแท้แน่นอน 100%นะครับ สภาพใสๆกิ๊บๆนะครับ มาพร้อมกับไฟตัดหมอกด้วยเช่นกันนะครับ ในส่วนของ ตัวโป่งล้อนะครับ ติดตั้งมาให้เรียบร้อยนะครับ ยางปี 2019 ล้อแม็กขนาด 17 นิ้วนะครับ แท้เดิมโรงงานนะครับ มีชุดแต่งนะครับ ไฟเลี้ยวนะครับ ที่ขอบกระจกด้วยเป็นไฟเลี้ยว LED นะครับ พร้อมกับ นะครับคาดสีแดงนะครับ ตรงแถบกระจกด้วยนะครับ ไฟเลี้ยว LED นะครับใสสว่างนะครับ ยามกลางวันและยามค่ำคืนนะครับ ในส่วนของนะครับประตูนะครับดูช่องไฟรายละเอียดนะครับของตัวโครงสร้างนะครับ ช่องไฟชิดๆเลยนะครับ ในส่วนของตัวภายในเอง นะครับ ภายในก็จะเน้นเป็นในส่วนของโทนสีดำนะครับ คลุมด้วยสีดำนะครับคันนี้เป็นเกียร์แมนนวลนะครับ เป็นเกียร์แมนนวลนะครับ หัวเกียร์ สวยๆกิ๊บๆเลยนะฮะนี่เลยนะครับ หัวเกียร์สวยๆกิ๊บๆไม่มีในส่วนของรอยถลอกลอกล่อนเลยนะครับ คันนี้ได้เป็น 6 เกียร์ด้วยนะครับ ได้เป็น 6 เกียร์แล้วก็ในส่วนของคอนโซลนะครับคอนโซลเดิมนะครับ มาพร้อมกับจอนะครับ แผงประตูสีขาวนะครับ ในส่วนของเบาะ ได้เป็นเบาะหนังสีดำนะครับ สวยๆตึงๆเลยนะครับ ไม่ขาดไม่กรอบไม่แตกไม่เปื่อยนะครับ นี่เลย สภาพในส่วนของตัวภายใน นะครับ สีดำนะครับพวงมาลัยก็เป็นพวงมาลัยแบบนะครับ4ก้านนะครับ เป็นพวงมาลัยแบบ4ก้านนะครับ สภาพสวยกริบเลยนะครับ กระชับมือนะครับ ไม่มีหละหลวมนะครับ ในส่วนของตัว ตรงหุ้มพวงมาลัยนี้นะครับ สภาพกระชับกระชับเลยนะครับคอนโซลสวยกริบนะฮะคอนโซลสวยกริบเลยนะครับ ตามทรงตามซอกต่างๆนะครับ ซอกเดิมหัวน็อตเดิมแก้มเดิมนะครับ ไม่มีแกะไม่มีขยับมานะครับคันนี้ได้เป็นกระจกไฟฟ้าออโต้ฝั่งคนขับนะครับ ไฟฟ้า manual ฝั่งคนขับนะครับ กระจกพับไฟฟ้าปรับไฟฟ้านะครับ สภาพแผงประตูฝั่งนะครับ ด้านขวานะครับ สวยๆกริบๆนะครับ ยังคงดำๆเงาๆใหม่ๆอย่างนี้นะฮะอยู่เลยนะครับ ในส่วนของแคปด้านหลังนะครับ บอกเลยว่าถ้าเป็นแบรนด์ของ Toyota เนี่ยนะครับแคปด้านหลังค่อนข้างกว้าง นะครับค่อนข้างกว้างเลยนะครับ สภาพภายในยังคงสวยๆกริบๆอยู่เลย นะครับ พื้นเพินสะอาดสะอ้านเลย นะครับ แล้วก็ได้นะครับอยู่ในสภาพสวยสภาพดี นะครับ แล้วก็ตามทรงตามซอกต่างๆนะฮะหัวนงหัวน็อตไม่มีแกะไม่มีขยับมาเลยนะครับน็อตสวยๆเนียนๆซอกเดิมๆนะครับโครงสร้างเดิมๆตะคงตะเข็บต่างๆเดิมแน่นอน 100%นะครับสติกเกอร์อยู่ครบนะฮะในส่วนของตัว <coughs> โครงสร้าง นะครับ มาดูในส่วนของตัวนะครับแม็กไลเนอร์ด้านหลังนะครับ ก็เป็นแม็กไลเนอร์นะครับจาก Toyota เลยนะครับ เป็นตัวตรงรุ่นเลย สภาพสวยกริบนะฮะไม่มีรอยขีดข่วนนะครับ ในส่วนของตัวแม็กไลเนอร์หลังกระบะนะครับ ด้านหลังนะครับคันนี้ก็จะได้เป็นไฟท้ายขาวแดงนะครับ พร้อมกับไฟเบรกดวงที่3นะครับคันนี้ มือเปิดนะครับ ตรงนี้เป็นโครเมียมนะครับ เป็นโครเมียมนะครับ เป็นโครเมียมสภาพยังคงเงาๆสวยๆอยู่ นะครับ ไฟท้ายขาวแดงนะครับ ไฟท้ายสวยนะครับ ไม่แตกไม่หมองไม่เหลืองนะครับ ไม่มีละอองน้ำขังที่โคมไฟด้วย เดิมแท้แน่นอน 100%นะครับ สภาพโครงสร้างสวยๆกริบๆเลยนะครับ ใครกำลังหาอยู่นะครับสำหรับToyota Revo นะครับ เป็นตัวสูงนะครับ เป็นตัวแคป นะครับ รถปี 2019 เกียร์ manual 6 speed นะครับ ราคา 529,000 บาทนะครับ รถใหม่ 50,000 นะครับ รถใหม่ 50,000 รถสดๆ รถสวยๆเลยนะครับ ตรวจสอบประวัติได้นะครับ การันตีไม่มีชนหนัก ไม่มีพลิกคว่ำนะครับ รถสีเดิมไม่มีกลับสี เครื่องยนต์เดิมๆนะครับ ไม่ผ่านการ modify หรือยกเครื่องผ่าเครื่องมาอย่างแน่นอนนะครับ นี่ก็เป็นตัวโครงสร้างนะครับของToyota Revo นะครับ ฝั่งด้านซ้ายนะครับ ดู โครงสร้างกระบงกระบะต่างๆนะครับ ตะคงตะเข็บต่างๆ เดิมแท้แน่นอน 100%นะฮะเป็นตรงเป็นอาร์ตต่างๆนะครับ ไม่มีหายนะครับ ไม่มีหายนะครับ นี่เลย ช่องไฟนะครับ ในส่วนของตรงประตูแคปนะครับ ช่องไฟชิดๆมิดๆเลย นะครับ กระจกแท้เดิมโรงงานนะครับ กระจกแท้เดิมโรงงานนะครับ กระจกแท้เดิมโรงงานทั้งคันเลยนะฮะนี่เลย กระจกแท้เดิมโรงงานนะครับ ไฟเลี้ยว LED นะครับ ขอบกระจกนะครับ พร้อมกับ คาดสีแดงชุดแต่งของเขานะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวภายในนะฮะนี่เลย ภายในค่อนข้างกว้างนะครับสำหรับตัวแบรนด์โตโยต้านะครับค่อนข้างกว้างนะครับสภาพสวยสะอาดเลี่ยมๆแบบนี้นะครับ นี่คือสภาพภายใน นะครับ เบาะเป็นเบาะหนังสีดำนะครับ เบาะหนังสีดำ นะครับ แคปเปิดได้กว้างนะครับ แล้วก็ภายในห้องโดยสารแคปเนี่ยก็ค่อนข้างกว้างนะครับ ค่อนข้างกว้างเลยทีเดียว นะครับ นี่ก็เป็น ภายในนะครับของตัว Toyota Revo นะฮะ 2.4 นะครับ ตัวนี้เป็นตัว J เกียร์แมนนวล6 สปีดนะครับ รถปี 2019 นะครับ ราคา 529,000 นะครับ ลูกค้าท่านไหนอยากได้รถสวยๆ รถสดๆ นะฮะ การันตีไม่มีชนหนักหรือพลิกคว่ำก๊อปปี้ รถสีเดิมไม่มีกลับสีนะครับ ต้องที่เพชรยนต์สามารถติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม นะครับ เข้ามาได้เลยนะครับ 082 นะครับ 510 4405 นะครับ เบอร์นี้เบอร์ผมเองเลยนะครับ โทรสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้เลยนะครับ หรือจะนัดหมายเข้ามาดูรถนะครับ ได้ที่บริษัทเพชรยนต์เปิดทำการทุกวันนะครับ ตั้งอยู่ที่ กรุงเทพนะครับ เสรีไทยหรือ สี่แยกมินบุรีนะครับ เปิดทำการทุกวันนะครับ หรือโทร สอบถามนะครับ เส้นทางนะครับ ได้เลย 082 510 4405 นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมหมาเพชรยนต์ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่ สวัสดีครับ